สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้จำนวนนับ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ กันค่ะ เมื่อเด็กๆเรียนจบบทเรียนนี้แล้วนะคะ เด็กๆสามารถบอกจำนวนสิ่งของต่างๆ และสิ่งต่างๆ ตามจำนวนที่กำหนด สิบเอ็ดถึงยี่สิบ ได้ เด็กๆอ่านและเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย ตัวหนังสือแสดงจำนวนนับ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ และสุดท้ายเด็กๆสามารถเปรียบเทียบและเรียงลำดับจำนวน สิบเอ็ดถึงยี่สิบ ได้ค่ะ เรามาเริ่มเรียนกันเลยนะคะ เด็กๆสังเกตดินสอที่อยู่บนโต๊ะนะคะ เราจะมานับพร้อมๆกันเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และสิบ ดินสอบนโต๊ะทั้งหมดมี สิบ แท่ง เรานำทั้ง สิบ แท่งมามัดรวมกัน เราก็จะได้ หนึ่ง มัด หรือ หนึ่งสิบ ค่ะต่อไป เราจะเริ่มนับจาก สิบ นะคะ เพิ่มทีละหนึ่ง โต๊ะแรก หนึ่งสิบ เพิ่มอีกหนึ่ง เป็น สิบเอ็ด สิบเอ็ด เพิ่มอีกหนึ่ง เป็น สิบสอง สิบสอง เพิ่มอีกหนึ่ง เป็น สิบสาม และ สิบสาม เพิ่มอีกหนึ่ง เป็น สิบสี่ และเมื่อเรามีดินสอ สิบเก้า แท่ง เพิ่มอีกหนึ่ง เป็น ยี่สิบ ยี่สิบ เกิดจากดินสอ สอง มัด ก็คือ สองสิบ หรือเรียกว่า ยี่สิบ นั่นเองค่ะ ตอนนี้เรามานับและบอกจำนวนสิ่งของกันนะคะ เด็กๆดูขนมปุยฝ้ายนะคะ ข้อแรกเรามานับพร้อมๆกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ขนมปุยฝ้ายในถาดนี้มี สิบ ชิ้นนะคะ สิบ บวกอีกเท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สิบ กับอีก แปด ข้อที่หนึ่ง ขนมปุยฝ้ายมีทั้งหมด สิบแปด ชิ้นค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ลองทำอีกข้อหนึ่งนะคะ ขนมปุยฝ้ายในถาดนี้มีทั้งหมด สิบ ชิ้น เพิ่มอีกเท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ กับอีก เก้า ฉะนั้นขนมปุยฝ้ายในในข้อนี้มีทั้งหมด สิบเก้า ชิ้นค่ะ เก่งมากเลย ทีนี้เรามาลองนับจำนวน สิบเอ็ดถึงยี่สิบ ด้วยกรอบ สิบ นะคะ เด็กๆดูสิคะว่า ข้อนี้มีลูกเทนนิสกี่ลูก เรามานับในกรอบนี้เลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ กรอบนี้คือ สิบ กับอีกเท่าไหร่คะ กับอีกหนึ่ง ฉะนั้นลูกเทนนิสมีทั้งหมด สิบเอ็ด ค่ะ ต่อไปเลยนะคะ เด็กๆนับสิเอ่ย ลองนับดูสิว่าลูกขนไก่มีทั้งหมดกี่ลูก ในกรอบแรกใช่ไหมคะ เรามีสิบแล้ว สิบ กับอีกเท่าไหร่คะ สิบ กับอีกสอง ฉะนั้นข้อนี้เรามีลูกขนไก่ทั้งหมด สิบสอง สิบสอง ลูกนะคะ ต่อไปลองมาช่วยเพื่อนนับสิคะว่า ข้อนี้มีลูกฟุตบอลกี่ลูก ในกรอบนี้นะคะ เรามีลูกฟุตบอลทั้งหมด สิบ ลูก และกับอีก หนึ่ง สอง สาม สี่ สิบ กับ สี่ ก็เป็น สิบสี่ ค่ะ ทีนี้เรามาลองวาดรูปวงกลมนะคะ แสดงจำนวนตามที่กำหนด ข้อหนึ่งค่ะ ในกรอบกำหนดมีเท่าไหร่คะ มีทั้งหมด สิบสาม เราก็มาวาดรูปวงกลมกันค่ะ กรอบแรก สิบ ใช่ไหมคะ นี่เราวาด สิบ แล้ว สิบ กับอีกเท่าไหร่ สิบ กับอีก สาม ค่ะ ข้อที่สอง สิบเจ็ด อ้าว ในกรอบของเรานะคะ มี สิบ ลูก เพิ่มมาอีกเท่าไหร่คะ สิบ กับอีก เจ็ด ข้อสาม สิบเก้า สิบ กับอีก เก้า ก็เป็น สิบเก้า ค่ะ เอาละ เรามาดูการเขียนตัวเลขและตัวหนังสือแสดงจำนวน สิบเอ็ดถึงยี่สิบ กันนะคะ เลขฮินดูอาราบิก สิบเอ็ด ตัวเลขไทย สิบเอ็ด ตัวหนังสือ สิบเอ็ด ตัวเลขฮินดูอาราบิก สิบสอง ตัวเลขไทย สิบสอง ตัวหนังสือ สิบสอง ตัวเลขฮินดูอาราบิก สิบสาม ตัวเลขไทย สิบสาม ตัวหนังสือ สิบสาม เลขฮินดูอาราบิก สิบสี่ ตัวเลขไทย สิบสี่ ตัวหนังสือ สิบสี่ เลขฮินดูอาราบิก สิบห้า ตัวเลขไทย สิบห้า ตัวหนังสือ สิบห้า ต่อไปค่ะ เลขฮินดูอาราบิก สิบหก ตัวเลขไทย สิบหก ตัวหนังสือ สิบหก เลขฮินดู เลขฮินดูอาราบิก สิบเจ็ด ตัวเลขไทย สิบเจ็ด ตัวหนังสือ สิบเจ็ด เลขฮินดูอาราบิก สิบแปด ตัวเลขไทย สิบแปด ตัวหนังสือ สิบแปด เลขฮินดูอาราบิก สิบเก้า ตัวเลขไทย สิบเก้า ตัวหนังสือ สิบเก้า เลขฮินดูอาราบิก ยี่สิบ ตัวเลขไทย ยี่สิบ ตัวหนังสือ ยี่สิบ เมื่อเด็กๆรู้การเขียนตัวเลข สิบเอ็ดถึงยี่สิบ ในรูปแบบของตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทยและตัวหนังสือ เรียบร้อยแล้ว เรามาลองทำแบบฝึกหัดข้อนี้กันดูนะคะ เด็กๆนับไข่สิคะ ในกรอบสองกรอบ มีจำนวนเท่าไหร่ ในกรอบแรกนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบกับอีกหนึ่ง ฉะนั้นเราเขียนตัวเลข สิบกับอีกหนึ่งก็คือ สิบเอ็ด ด้วยตัวเลขแสดงจำนวนเลขอาราบิก สิบเอ็ด ดังนี้ค่ะ ต่อไปเราจะแสดงจำนวนตัวเลข สิบเอ็ด ด้วยเลขไทย และเขียนแสดงจำนวนตัวเลข สิบเอ็ด ด้วยตัวหนังสือ ดังนี้ ข้อต่อไปเลยนะคะ เด็กๆลองมานับดูสิว่า ขนมกะหรี่ปั๊บในกรอบมีทั้งหมดกี่ชิ้น ในกรอบนี้มี สิบ ชิ้นใช่ไหมคะ สิบ กับอีกสอง สิบ กับอีกสอง ก็คือ สิบสอง สิบสอง เขียนเป็นตัวเลขแสดงจำนวนฮินดูอาราบิกได้ดังนี้ค่ะ และเขียนแสดงจำนวนด้วยตัวเลขไทย สิบสอง และเขียนแสดงด้วยตัวหนังสือ สิบสอง ค่ะ ขนมโดนัทด้วยกันนะคะ โดนัทในภาพมีทั้งหมดกี่ชิ้น ในกรอบแรกมีทั้งหมด สิบ ชิ้น สิบ กับอีกหนึ่งก็เป็น สิบเอ็ด เขียนแสดงด้วยตัวเลขฮินดูอาราบิก สิบเอ็ด ดังนี้ค่ะ ตัวเลขไทย และตัวหนังสือ ต่อไปเรามานับถ้วยนะคะ ว่ามีจำนวนเท่าไหร่ ในกรอบแรกมี สิบ และกับอีกเท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สิบ กับอีก อีกห้า เขียนแสดงตัวเลขฮินดูอาราบิก สิบห้า ดังนี้ค่ะ และเขียนแสดงด้วยตัวเลขไทย สิบห้า และเขียนด้วยตัวหนังสือ สิบห้า เด็กๆทำถูกหมดทุกข้อเลย เก่งมากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ